ดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คุณพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้ก็มีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าละจ้า เป็นตัวเลขหวยซองจากผู้ใหญ่ใจดีทางชัยภูมิพี่น้อง เพิ่นให้สาวบ้านนามาเบิ่งสองงวดแล้วค่ะ เข้าถึงสองงวดติด งวดนี้เป็นงวดที่สามสาวบ้านนาก็เลยบ่ปล่อยเลื่อนผ่านจ้า นำมาเว้ามาฝากมาตอน เลขบ่หลายหางได้พี่น้อง เลขมีอยู่สี่หางจ้ากะลองไปจอบไปซ้อมเบิ่งเด้อค่ะ ที่เพิ่นเอามาให้เบิ่งนี่ก็เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่ง เพราะเพิ่นทักไลน์สาวบ้านนามาค่ะเพราะว่าสาวบ้านนาได้ให้ ไอ ดี ไลน์เนาะผู้ใดอยากได้ตัวเลขมาฝากมาตอนพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ก็ให้ทักมาเพิ่นก็ทักมาอีหลีจ้ะ แต่สาวบ้านนาก็ได้จอบเบิ่งสองงวดเด้ค่ะ สองงวดก็เข้าอีหลีของเพิ่นบัดนี้งวดนี้เป็นงวดที่สาม แต่เพิ่นบอกว่าเป็นหวยซองจ้า เพิ่นก็บ่ได้เว้าหลายเนาะเพิ่นบ่ได้เว้าที่มาที่ไปหลายเพิ่นก็แค่บอกว่าเป็นหวยซอง ให้เอาไปฝากไปต้อนเพราะว่าเดินดีอยู่ตลอด เพิ่นว่าจะเดินดีห้างวดติดแล้วก็หลุดงวดหรือสองงวดแล้วก็เดินดีอีกประมาณนี้แม่จ้ะก็ลองเบิ่งค่ะว่าจะเดินดีได้ประมาณจักงวดเนาะค่ะ สาวนากะยังย้ำเหมือนเดิม เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ คิดว่าเป็นสูตรหวยคำนวณล่ะค่ะแต่เพิ่นเอิ่นเป็นหวยซองแม่จ้ะอาจจะมีที่มาของเพิ่นแต่เพิ่นบ่เปิดเผยเด้อค่ะ เพิ่นให้สาวนามานั่งเว้าเว่ๆเว่ๆสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง ขอขอบคุณขอบคุณหลายจ้าผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ทางชัยภูมิ เพิ่นก็มักหลายว่าซั่นมักสาวนาเว้าขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะที่มักเสียงเว้าของสาวนาเว้าจ้อยๆจ้อยๆคันแม่นว่าบ่รำคาญก็ทนฟังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ จะแม่นเว้าดีเว้าได้เนาะค่ะนั่งเว้าผู้เดียวก็เว้าเป็นพี่น้องจ้า ก็ทนฟังแหน่จักหน่อยเฮ็ดจังไดค่ะคนมักตัวเลขเนาะ ก็ต้องหาแนวทางมาฝากมาตอนคือเก่าค่ะ เอาพี่น้องจ้าเบาๆหลายใหญ่ไปไปเบิ่งตัวเลขในงวดวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นหวยซองจากผู้ใหญ่ใจดีจากชัยภูมิเด้อพี่น้องจ้า ฟังให้เข้าใจฟังให้จบก่อนสินำไปลงทุนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจนำเน่จ้าหวยซองผู้ใหญ่ใจดีจากทางชัยภูมิเพิ่นให้มาแบบนี้จ้าสี่หางแข็งๆพี่น้อง อย่าลืมไปกลับน้ำเด้อค่ะไปบ่กลับตับแตกจ้า สิบหกสิงหาคมหกหก มีเจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดสี่ แปดสี่จ้า เลขสี่หางนี่งามงามพี่น้อง เลขเจ็ดสี่นี่รู้สึกว่าตรงหลายอาจารย์หลายสำนักอยู่เด้ค่ะ โอ้เลขเจ็ดสี่นี่ไปตรงของเซียนบุรีรัมย์เจ็ดสี่สี่เจ็ดเรากลับไปตรงกับ เลขสูตรหวยคำนวณของศิษย์อาจารย์เนี่ยน้ำจ่ะ เอ๊บ่แน่เด้อพี่น้องสนหลายอาจารย์อยู่เด้อค่ะ ลองไปพิจารณานำ รู้สึกเจ็ดสี่นี่สิตรงกับผู้ใหญ่ใจดีมาชัวร์เก้าเก้าน้ำเด้จ้ะ เอาค่ะ ตัวเลขหนานำไปลงทุนจอบเบิ่งค่ะ จอบเบิ่งก่อนเด้อค่ะ เป็นงวดแรก เพราะว่าสาวบ้านนาเพิ่งนำมาให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี นำไปเบิ่งงวดแรก กะให้ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ เพื่อแม่นว่าเพิ่นมีโชคมีหมานนำกันเนาะ หรือว่าผู้ใดเนาะค่ะ มีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน บ่ว่าสิเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขลับๆ เลขผีบอก เลขบอกบุญ หรือว่าเลขความฝันแม่นๆ อย่าลืมเด้อจ้ะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาเว้ามาฝากมาตอนกันได้ เป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวจ้า สามารถทักได้ส่วนตัวเด้อค่ะ สาวบ้านนาบ่มีไลน์กลุ่มจ้า กะหลายผู้หลายคนทักมาว่าขอเข้ากลุ่มแน่ว่าซั่น ขอแจ้งณคลิปนี้ตรงนี้หลายๆคลิปสาวบ้านนากะได้แจ้งอยู่ดอกจ้าว่าไม่มีไลน์กลุ่มจ้า มีแต่ไลน์ส่วนตัวไว้ถ้าลงหวยให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เบิ่งหรือว่าผู้ใดอยากทักส่วนตัวกะทักเว้าได้จ้า ถ้าแม่นว่าผู้สาวบ้านนาบ่ได้ทักกลับนั่นแสดงว่าหลายผู้หลายคนหลายหลายผู้หลายคนอีหลีพี่น้องในไลน์ทักบ่ทั่วบ่ถึงกะให้ติดตามนะคะตัวเลขในช่อง YouTube มีช่องทางเดียวคือทั้งช่อง YouTube เด้อค่ะ ช่องสาวบ้านนากะได้ค่ะ กะระมัดระวังนะคะมิจฉาชีพมันหลายจ้ากะเสร็จตัวเขากุ้มแน่เรียกไล่เก็บเงินแน่ประมาณนั้นช่องสาวบ้านนาบ่เคยเรียกไล่เก็บเงินเด้อพี่น้องบ่เคยเรียกไล่เก็บเงินเขากุ้มเป็นเด็ดขาดถ้ามีแสดงว่าไลน์นั้นเป็นไลน์ปลอมห้ามเชื่อเป็นเด็ดขาดจ้า เอาค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลข หวยซองจากผู้ใหญ่ใจดีทางชัยภูมิฟังอีกเทียหนึ่งเด้อจ้ะเป็นงวดแรกเป็นแหล่งข่าวใหม่จ้า แต่ว่าเพิ่นก็เอาไม้สาวบ้านนาเบิ่งสองงวดติดก็เดินดีจ้ะอันนี้เป็นงวดที่สามเนาะ ก็ลองเบิ่งค่ะคันผู้ใดบ่มักก็ซ้อมเบิ่งก่อนก็ได้จ้าคันมักก็ต่อยทิ้งไว้เนาะถ้าบ่มักก็ซ้อมเบิ่งก่อนว่างวดแรกเพิ่นสิเป็นไปจังใดแนวทางเป็นไปจังใดค่ะก็ซ้อมเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ จ้ะในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่นให้มามีเจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดสี่และแปดสี่จ้า เลขเพิ่นบ่มีอั่นเลขวิ่งเด้อจ้ะเพิ่นให้มาแบบนี้ สาบนากะถามเพิ่นอยู่ดอกค่ะเป็นหวยสูตรหวยคำนวณแม่นบ่เพิ่นว่าแม่นแต่ว่าเป็นหวยซอง ให้เขาให้เอิ้นว่าหวยซองจ้ะ กันนั่นล่ะค่ะเอามีที่มาแล้วเนาะเป็นสูตรหวยคำนวณ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะสูตรหวยคำนวณทุกอย่างแล้วก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องจ้า กะอย่าลืมจ้า ทำบุญเสริมดวงเสริมวาสนาเจ้าของน้ำช่วงเข้าพรรษา สามเดือนนี้ให้ถวายเทียนให้ได้เก้าวัดเด้อพี่น้องเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภเสริมวาสนาให้เจ้าของน้ำค่ะคิดดีทำดีพูดดีสวดมนต์ไหว้พระ ถือให้ครบเดี๋ยวเงินเทวดาเพิ่นก็ให้เองจ้า เอาคลิปนี้สาวนากะบ่เว้าหลายใหญ่ไปขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทางชัยภูมิเด้อค่ะ ที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนขอบคุณหลายๆสำหรับตัวเลขจ้ากะคนมักเลขคือกันกะต้องเข้าใจกันจ้ะแบ่งปันเนาะค่ะ แต่เพิ่นก็ย้ำเด้อค่ะ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานกะอย่าลืมทำบุญ ผู้ใดก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าอย่าลืมทำบุญจ้า เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันเตอายุวันโนสุขัง อาลังยัญจะโขดักนาลินนาสังฆมิสุปฏิทิตา ทีฆารตังมิทายัสสาทนโสอุปกปติ โสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะภูชาจักขตาอุลาลา ภาลัญจะวิโคนมนุปดินนังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันเตภวะตุสาปมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุ